สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ สิบห้า นะครับ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ก็ระหว่างนี้ยังยังเป็นการ ช่วง การแข่งขันของ ฟีฟ่าเดย์ ของทีมชาติต่างๆ นานานะครับผม อย่างเช่น เอเชียเราก็จะมีฟุตบอลอุ่นเครื่อง แล้วก็ฟุตบอลคัดฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายที่กำลัง kick off กันอยู่ เดี๋ยวแอดมินจะมี อีกหนึ่งคลิปที่สรุปฟุตบอลโลกนะครับ ติดตามรับชมกันได้นะครับ ประจำวันเลยครับ เฉพาะวันนี้มีอยู่ สี่ คลิปนะฮะลงอัปเดตข้อมูลข่าวสารมีความเคลื่อนไหวพอสมควรนะครับ อ่าหลังจากหลังจากฟีฟ่าเดย์นะครับ หลังจากฟีฟ่าเดย์นะอย่างเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะได้รูเบนอามาริมนะครับ เข้ามาคุมทีมนะครับ ไม่มีฟรุดฟานนิสเตอรอยนะครับ ส่วนรุดฟานนิสเตอรอยมีข่าวข่าวข่าวนะครับ ข่าวข่าวจากเลสเตอร์นะครับ ให้ความสนใจท่านประธานศิริวัฒน์นะครับ ให้ความสนใจถ้า แหมก็ให้ความสนใจรุดฟานนิสเตอรอย ถ้าเป็นจริงนี่จะมีสีสันมากเลยนะครับ ก็จิ้งจอกสยามนะครับจิ้งจอกสยามอ่า เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า ตารางคะแนนเนี่ยล่าสุดเป็นเช่นไร แล้วก็หลังจากฟีฟ่าเดย์แล้ว ทีมไหนจะแข่งกันบ้าง จะใครพบกับใครวันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะฮะ ตารางนี้ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบพฤศจิกายนครับ ล่าสุดเป็นนัดที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ดทับสามสิบแปด แอดมินยังไม่ได้ลบวันที่ออกนะครับ จะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งก็หลังฟีฟ่าเดย์ลิเวอร์พูลนะครับนำเป็นที่หนึ่งอยู่ครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มีอยู่ ยี่สิบแปด แต้มนะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรือใบนะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ สอง มีอยู่ ยี่สิบสาม แต้มนะครับ เชลซีนะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง มีอยู่ สิบเก้า แต้ม อาร์เซนอลนะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สี่ มีอยู่ สิบห้า แต้ม นอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่อันดับที่ ห้า นะครับ ห้า อันดับแรกเนี่ยก็คือมีมีนอตติงแฮมฟอเรสต์ top five เลยครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง มีอยู่ สิบเก้า แต้ม โอ้สถิติดีมาก ในภาพรวมนะครับ แต่แมตช์ล่าสุดก็ยังแพ้อยู่นะครับ อันดับที่ หก ไบรตันนะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง มีอยู่ สิบเก้า แต้มนะครับ แหม แอดมินก็นั่งดูอยู่แมตช์ล่าสุด พิชิตเรือใบสีฟ้าได้แบบแหม สุดๆเลยครับ อันดับที่ เจ็ด ฟูลแลมนะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สาม มีอยู่ สิบแปด แต้ม ตามด้วยนิวคาสเซิลนะครับ โชว์ฟอร์มดีมา สอง นัดต่อเนื่องแล้วชนะรวดเลย สอง นัดเนี่ย แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สาม มีอยู่ สิบแปด แต้ม ตามด้วยแอสตันวิลล่านะครับ แมตช์ล่าสุดก็แพ้ลิเวอร์พูลมานะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สาม มีอยู่ สิบแปด แต้มนะครับ ตามด้วยสเปอร์นะครับ สเปอร์เนี่ยแมตช์ล่าสุดก็แพ้นะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้านะครับมีอยู่ สิบหก แต้มนะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด เบรนท์ฟอร์ดนะครับ แข่ง สิบเอ็ด ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า มีอยู่ สิบหก แต้ม อันดับที่ สิบสอง คือบอร์นมัธนะครับ คือเบรนท์ฟอร์ดกับบอร์นมัธ <laughs> คู่ขี้สูสีเหมือนเลขสิบเอ็ดนะครับไปไหนไปด้วยกันจริงๆนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะสี่เสมอสามแพ้สี่มีอยู่สิบห้าแต้มแมตช์ล่าสุดเจอกันโอ้โห แมตช์ล่าสุดที่เจอกันนะครับไม่ใช่แมตช์แมตช์คือแมตช์ก่อนล่าสุดนะครับแมตช์ที่สิบนะครับโอ้โหแบบมันหยดติ๋งเลยครับ อันดับที่สิบสามคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ที่คุมทีมด้วยฟันนิสเตอรอยนะครับเอาชนะจิ้งจอกสยามได้สามประตูต่อศูนย์อย่างสวยงามเลยครับ แข่งสิบเอ็ดชนะสี่เสมอสามแพ้สี่มีอยู่สิบห้าแต้มนะครับ มีข่าวว่าเออรูดฟันนิสเตอรอยออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะไปที่เลสเตอร์แล้วติดตามรับชมนะครับอันนี้ว่าแหมสีสันมากเลย อันดับที่สิบสี่เวสต์แฮมนะครับขุนค้อนแข่งสิบเอ็ดชนะสามเสมอสามแพ้ห้ามีอยู่สิบสองแต้มมีอยู่ไออยู่ในอันดับที่สิบสี่นะครับตามด้วยเลสเตอร์นะครับนะที่แพ้แมนยูมานะครับ แข่งสิบเอ็ดชนะสองเสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่สิบแต้มนะครับตามด้วยเอฟเวอร์ตันนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะสองเสมอสี่แพ้ห้ามีอยู่สิบแต้มเช่นกันนะครับ อันดับที่สิบเจ็ดนะครับเนี่ยตามหาชัยชนะได้นะครับแข่งสิบเอ็ดชนะหนึ่งอิสวิตนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะหนึ่งเสมอห้าแพ้ห้ามีอยู่แปดแต้มนะครับโอ้ดีใจด้วยครับทีมม้าขาว ตามด้วยคริสตัลพาเลสนะครับ แข่งสิบเอ็ดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หกมีอยู่เจ็ดแต้มวูฟแฮมตันนะครับก็ชนะนะฮะชนะมันนัดแรกละแข่งสิบเอ็ดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้เจ็ดมีอยู่หกแต้มตามด้วยเซาท์แฮมตันสุดท้ายนะครับอันดับที่ยี่สิบนะครับแข่งสิบเอ็ดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้เก้ามีอยู่สี่แต้มนะนี่คืออัปเดตตารางล่าสุดทั้งยี่สิบอันดับนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามรับชมกัน ก่อน ก่อนฟีฟ่าเดย์อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ ว่ากันนัดที่สิบสองขึ้นไปเลยนะครับอ่ะเราเราไปดูโปรแกรมครับอ่ะตามมาครับตามมา โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดที่สิบสองนะครับหลังฟีฟ่าเดย์นะครับมีดังต่อไปนี้เลยครับจะคิกออฟกันระหว่างวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบหกนะครับเดือนพฤศจิกายนนี้แหละ เริ่มต้นเลยครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์นะครับต้อนรับการมาเยือนของเชลซีเลสเตอร์นี่มีข่าวกับลุสฟานนิสเตลรอยอยู่เนาะสิบเก้านาฬิกาครึ่งนะครับอ่าหนึ่งทุ่มครึ่งของวันที่ยี่สิบสาม ตามด้วยคู่ฟูลแลมพบกับ วูฟแฮมตันนะครับเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ เอเวอร์ตันต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเวลาสี่ทุ่มตรงเช่นกันนะครับ อาร์เซนอลต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับอ่าสี่ทุ่มตรงเช่นกันนะครับ บอร์นมัธต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับไบรตันในฟอร์มกำลังแรงนะครับล่าสุดก็หักแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงมาได้ละสองประตูต่อหนึ่งแบบสุดมันเลยครับ อีกหนึ่งคู่นะครับของสี่ทุ่มตรงวันเสาร์ที่ยี่สิบสามแอสตันวิลล่านะครับที่แพ้ลิเวอร์พูลมาต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลสนะครับสี่ทุ่มตรง ข้ามมาวันอาทิตย์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์คู่นี้น่าจะเป็นคู่ ไฮไลท์ของอาทิตย์นี้นะครับ ตรงกับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เซาท์แฮมป์ตันนะครับต้อนรับการไปเยือนของลิเวอร์พูลนะครับไม่น่าพลาดนะครับลิเวอร์พูลไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน อิปสวิชนะครับต้อนรับการไปเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเนี่ยนี่คือรูเบนอาโมริมจะคุมทีมนัดนี้เป็นนัดแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ และคู่สุดท้ายนะครับคู่ดึกของของวันจันทร์นะครับ ตรงกับวันอังคารที่ยี่สิบหกนะครับ นิวคาสเซิลพบกับเวสต์แฮมนะครับนี่คือล่าสุดเลยนะครับโปรแกรมหลังฟีฟ่าเดย์นะครับเดี๋ยวติดตามชมกันได้นะครับก็ใกล้เข้ามาแล้วแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมร่ำร่ำรวยๆทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ